สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับ
มาอีกเรื่องค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณก้องเวลาที่คุณกลับจากดอนเมืองบินกลับมา
ครับ
คุณใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีอะไรคะ
สายสีแดงครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
และผมเคยใช้บริการนะฮะก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ถ้าใครได้ใช้บริการจะรู้สึกว่าเหมือนเราใช้รถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อืมจริงๆ
คือความรู้สึกมันได้เลยแล้วก็เป็นรถที่มาจากญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ค่ะ เวลาที่เราต่อนะจากเครื่องเหมือนที่เขาบอกว่าการเดินทางเหมือนลงเครื่องต่อรถต่อไปเรื่อยๆเป็นการคมนาคมนะคะที่เราก็ใฝ่ฝันมานานว่ามันเกิดขึ้นจริงแต่ว่าบางอย่างก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหาขลุกขลักจริงๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องนี้นะคะนำมาซึ่งการปรับปรุงแก้ไขปัญหาของผู้บริหารของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ15
ครับ
สิงหาคมค่ะ
ครับ
รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยเขาประกาศปรับเวลาการให้บริการแล้วด้วยเปิดตั้งแต่ตี 5และที่สำคัญก็คือเพิ่มความถี่จากการเดินรถบางคนบ่นรอนานจัง
ครับ
ก็จะเพิ่มนะคะจากเดิมทุก 20 นาทีในช่วงเวลาปกติแล้วก็ทุก 12 นาทีสำหรับช่วงเวลาเร่งด่วนเร็วขึ้นไม่ต้องรอนานมากไปกว่านี้แล้วค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคืออาจได้ไปพูดคุยกับผู้บริหารมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายท่านนะคะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงมาแล้วอาจก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะนี่เลยเป็นผู้ใช้บริการโอ้ใช้เกือบทุกวันเลยค่ะแต่ทีนี้เราจะมาคุยนะคะวันนี้กับท่านผู้บริหารรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะพี่สุเทพค่ะท่านเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้โห
ไม่เจอกันนานเลยค่ะ
ครับไม่เจอกันนานเลย
สบายดีนะคะ
สบายดีครับนี่ลูกค้าประจำ
ที่ถามสบายดีเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีแดงสบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีเหมือนกันครับสบายดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของการใช้บริการในช่วงนี้
ครับก็รถไฟฟ้าสายสีแดงเราเปิดให้บริการมาเกือบ2 ปีแล้วเกือบ2
ค่ะ
ปีแล้วก็ถือว่าเป็นความด้วยความราบรื่น
อืม
เป็นไปด้วยดีนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยเพราะว่า
ขลุกขลักนิดหน่อย
คุกคามนิดหน่อยแต่ว่าเนื่องจากมันช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
แล้วช่วงแรกคนจะใช้บริการน้อยมากซึ่งก็ทำให้ยอดผู้โดยสารเราปีแรกเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการผ่อนคลายมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมาใช้มากขึ้น
อืมคนเดินทางโอ้
คนเดินทางมากขึ้นนะชีวิตกลับสู่ปกติและก็ผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ต่อวันนะคะ
อ๋อตอน ต่อวันนะตอนนี้ประมาณ 24,000 24,000ช่วงโควิดเนี่ยก็ประมาณหมื่นเดียวไม่ถึง
โอ้โห ค่ะ โอ้โหครึ่ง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 
ต่อวันนะครึ่งครึ่งก็โตขึ้นมาเกือบห้าปีแล้วเกือบ50%กลับมาเราจะปรับยังไงล่ะก็ทุกวันเนี้ยผู้โดยสารก็บ่นว่าโอ้
ค่ะ อืม
รอ30นาทีนั่นคือสายตะวันตกนะ
ค่ะ
ช่วง peak off-peak ช่วง off-peak รอ30รอนานมาก
ค่ะ
ส่วนสายเหนือเนี่ยก็ช่วง peak ดีหน่อย12นาที
ค่ะ
แต่ว่าช่วง off-peak เนี่ย
เท่าไหร่
ก็20นาที
เหมือนกันใกล้ๆกัน20-30 นาทีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยเราก็รอจังหวะที่ว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วมีผู้มาใช้บริการมากขึ้นแล้ว
ค่ะ จะได้ปรับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีจะได้ปรับวันที่15สิงหานี่แหละครับที่เราจะปรับความถี่ถือว่าเป็นการ
อืม ค่ะ
มอบของขวัญให้กับผู้ใช้บริการของเราไปด้วยความถี่ที่เราจะเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าสายเหนือเนี่ยครับเอาสายเหนือก่อนนอกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปรังสิตเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ต้องผ่านดอนเมืองมีคนใช้เยอะๆเนี่ย
อืม
ก็จะช่วง เวลาเร่งด่วนเนี่ย
อืม
เช้าเย็นเนี่ยที่คนจะเข้าเมืองไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ออกกลับบ้านช่วงเย็นด้วยก็จาก12นาทีเป็น10นาที
ค่ะ โอ้เหลือแค่10 นาทีแล้วนี่ช่วงพีคนะช่วงพีค
เหลือแค่10 นาทีแล้ว ครับช่วง peak แต่ช่วง
ค่ะ
off-peak เนี่ยก็จาก20นาทีเป็น15นาที
ค่ะ โอ้ดีใจจังเลย
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ส่วนสายตะวันตกเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จากรอ30นาทีก็จะปรับเป็นเหลือ20นาที
กลับบ้านเร็วขึ้นแล้ว
กลับบ้านได้เร็วขึ้นครับก็รอนิดหน่อยไม่ต้องรอเยอะแล้วก็ถือว่าเราก็ถือว่าทำตามความต้องการของผู้โดยสารของเราที่
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากผลการสำรวจคิดว่าการปรับครั้งนี้น่าจะทำให้ความภูมิใจผู้โดยสารมีสะดวกสบายและมีความภูมิใจมากขึ้นเราก็เห็นเหมือนกันนะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อยากจะใช้บริการรถไฟฟ้าเหมือนกันบางคนไม่ทราบ
เออ ค่ะ
ต้องไปรอแท็กซี่อยู่ข้างล่างเราก็มีการบูรณาการร่วมกับการท่า
อืม ค่ะ
อากาศยานแห่งประเทศไทย
อืม
AOT เนี่ยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสถานีดอนเมืองเราเชื่อมต่อกับดอนเมืองแล้วก็มีการคุยกันละ
อืม ค่ะ
ระหว่าง2บริษัทว่าดอนเมืองยินดี support สถานีดอนเมืองการท่าดอนเมืองยินดี support เราอย่างเต็มที่
อืม
โดยการเพิ่มป้ายประชาสัมพันธ์
อ๋อค่ะ
ที่น่ารักที่สุดก็คือไปเพิ่มให้ตั้งแต่จะเพิ่มให้นะตั้งแต่สายพานเลย
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเวลาระหว่างรอกระเป๋าก็จะเห็นว่ามีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ
โอ้จริง
สามารถใช้รถไฟฟ้าได้
เพราะว่าแรกๆที่ใช้นะก็งงต้องโทรไปถามเพื่อนเธอฉันต้องเดินไปชั้นไหนแล้วฉันต้องเดินไปตรงไหนเพราะมันเดินพอสมควรนะระยะทาง
ใช่ ใช่
เดินผอมไปข้างหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ใช่แหละ <laughs> แล้วก็เนื่องจากเราเป็นยุคดิจิทัลแล้ว
ค่ะค่ะ
แอปของการท่าก็เป็นแอปที่ดีนะครับ
เออ
เขาจะมีแนะนำว่าต้องไปออกจากการท่าอยู่คุณอยู่ตรงไหนคุณไปที่ไหนได้
ค่ะ อ๋อเข้าแอปการท่าได้
ใช่เข้ามาในแอปการท่าเนี่ยก็เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราทำอยู่ที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
Airport Rail Link
ค่ะ
ที่สถานีสุวรรณภูมิ
อืม
เราทางการท่าก็ทำแอปให้เรา
ค่ะ
เพิ่มให้เราว่าถ้าจะเดินทางไปด้วย Airport Link เนี่ย
อืม
จะไปทางไหนรถออกกี่โมง
ค่ะ
ในทำนองเดียวกันการท่าก็จะทำแบบลักษณะเนี้ย
โอ้โหสะดวกเลย
ที่ท่าดอนเมืองให้กับสายสีแดงด้วยเหมือนกัน
ค่ะ จิ้มเอา search เอาเลยคราวนี้ไม่ต้องโทรไปถามเพื่อนและกรุณาช่วยโหลดแอปแล้วดูในแอปด้วย
ใช่ว่า ใช่ แล้วก็มันจะมี Google นำทางไปถึงสายสีแดงเราจะรู้ด้วยว่ารถจะออกกี่โมงออกอะไรพวกนี้ฮะก็สะดวกสบายครับอันนี้เป็นตัวที่เราทำเพิ่มร่วมกับการท่าให้กับ
ค่ะ โอ้ สบายและงานเนี้ยไม่หลงและรถไฟฟ้าสายสีแดง
บริการผู้โดยสาร ครับไม่หลงครับ
ไว้ไปหลงหนุ่มๆที่เดินตามเขาขึ้นรถไฟไปดีกว่าอ่ะอันนี้หนูสะดวกแล้วแล้วนอกจากเรื่องของความถี่แล้วคะในอนาคตเราจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกไหม
ครับผม อ๋อตะกี้ผมลืมบอกไว้ว่าเนื่องจากว่าเราได้คุยกันท่าและการท่าก็อยากจะให้เราเพิ่ม
แอบบอกนิดนึงแอบบอกนิดนึง ค่ะ
เวลาการเปิดให้บริการ เพราะว่า
อ๋อค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวที่มาไฟดึกเกือบเช้าอะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงตี 4:30อะไรเมื่อตี 5อยากใช้บริการ
บ่อยเพราะว่าเป็นไฟล์แรกที่บินไปเชียงใหม่นี่ก็ต้องมาถึงตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้วค่ะ
ใช่ทุกวันนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยเปิดให้บริการตี
ค่ะ ค่ะ
5:30จนถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
เราก็จะขยับเป็นตี 5
ตี 5 อืม
จนถึงเที่ยงคืนก็จะสามารถรองรับผู้โดยสารไฟเช้าได้
ค่ะ
เช้ามืด
ทุกเส้นไหมคะทั้งเส้นทางเหนือทั้งทางตะวันออก
ครับครับ ใช่ครับ เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับผม
อ๋อค่ะเพื่อรองรับแล้วมันจะมีการเพิ่มเส้นทางหรือขยายอะไรเพิ่มไหมมีไหมมีไหมอ่ะ
อ๋อ เพิ่มเส้นทางเนี่ยขยายเส้นทางแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็มันเป็นไปตามแผน
ค่ะ ค่ะ
แม่บท
ค่ะ
ของคมนาคมของ
ค่ะที่เขาวางไว้อยู่แล้ว
ประเทศกำลังวางไว้ก็คืออย่างที่เราทราบกันก็คือรังสิต
ค่ะ อืม
จะต้องไป เฟสต่อไปเนี่ยก็คือไปธรรมศาสตร์
ค่ะ
รังสิตก็นักศึกษาธรรมศาสตร์ก็อาจจะได้ใช้บริการ
ค่ะ
ได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะ
ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
ก็ตลิ่งชัน
อืม
จะขยายไปที่มหิดลศาลายา
ค่ะ
ทางนั้นก็ทางนักศึกษาทางมหิดลศาลายาก็จะใช้งานได้ทีนี้จะเห็นว่ารถไฟ
ปีไหนเนี่ยปีไหนคะ
คิดว่าอีก 3 ปี
คร่าวๆโอ้
4 ปีแล้วเพราะจริงแล้ว การศึกษาอะไรพวกนี้การอนุมัติครม.
ค่ะ ไปหมดแล้ว
เสร็จแล้วเหลือแต่ว่าหาผู้รับจ้าง
ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราได้ความรู้แล้วก็ได้เรื่องของใหม่ๆได้ของขวัญจากรถไฟฟ้าสายสีแดงและพอสมควรค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะมีการปรับปรุงเส้นทางหรือว่ามีความถี่เพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรมากน้อยอะไรยังไง ติดต่อได้เลยค่ะผู้บริหารเขาเปิดกว้างที่จะรับฟังความเห็นของเราทุกคนอยู่แล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่สุเทพมากๆเลยค่ะขอบพระคุณนะคะผู้บริหารรถไฟฟ้าสายสีน้องแดงค่ะ
ครับ ครับยินดีครับผม
ถือว่าผมเรียกว่าผมมีความดีใจนะเพราะว่าสายสีแดงเนี่ยขยายไปถึงศาลายาก็คือมหาลัยมหิดลศาลายาและอีกฝั่งหนึ่งขยายไปถึงธรรมศาสตร์รังสิตจะไปหาสาวที่ไหนก็ได้ฮะสองฝั่งนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ดีใจสุดก็คือตี
ค่ะ ค่ะ ดีใจทำไม คุณพระ เดี๋ยว
5ครับเพราะว่าเราจะมีไฟเช้าๆเนี่ย
อ่ะ โอ
ใครได้ใช้บริการก่อนไม่ต้องบางทีแบบว่าสะดวกรถไฟฟ้าเนาะ
้ ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกผู้บริหารเขาให้จะบอกคุณสุเทพให้ว่า
ครับ ครับ
คนที่ดีใจที่สุดคือผู้โดยสารท่านนี้นะคะไม่ใช่ดิฉันแล้วเพราะว่าเวลาที่จะไปเนี่ยก็อ๋ออีกหน่อยไปศาลายาจะไปหาสาวไม่โดน
ครับผม ครับ ครับ
อีกหน่อยไปรังสิตไปหาสาวมธรรมศาสตร์โอ้เขารับสารภาพเองอะคุณผู้ชม
ครับใช่ฮะ
ได้ดีอย่างนี้ได้ด้วย
ได้ ได้นะฮะครับ